เราพามาเก็บ มอสนะครับ เพื่อตกแต่งบอนไซนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงวันนี้เรามาเก็บที่ เป็นคูน้ำนะครับ เป็นคูน้ำที่ไม่มีน้ำนะแล้วก็พอหน้าฝนนะ มอสมันจะขึ้นมาสวยงามนะครับ เราใช้อะไรก็ได้นะครับที่สามารถที่จะ แงะออกมานะครับ นี่นะฮะสามารถที่จะไปแต่ง มะพร้าวบอนไซหรือว่าบอนไซทั่วไป ก็ได้หมดแล้วครับ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เป็นมอสนะครับหนาๆสวยๆงามๆนะครับ นี่นะฮะ มอสนั้นเป็นที่นิยมนะฮะในใช้ตกแต่ง บอนไซนะครับ นี่นะฮะเราจะแกะตรงนี้ออกนะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ครับมอสนะฮะนี่นะฮะ ใช้แต่งบอนไซนะครับ เอาไปวางได้ทันทีนะครับ ก็ลองหาดูนะครับแถวบ้านนะครับตามหมู่บ้านหรือว่า ถ้าอยู่ในเมืองก็ตามคูน้ำตามหลังห้องน้ำที่มีความชื้นนะครับจะมีมอส ขึ้นนะฮะส่วนที่เป็นปูนคอนกรีตนะครับ ด้านล่าง ส่วนล่างของ บ้านหรือว่า เป็นที่ที่มีน้ำ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะมีมอสขึ้นมานะครับ ก็ลองไปดูนะครับ เก็บมาวางมาตกแต่ง บอนไซ สวยครับสวยแน่นอนนะครับ นี่นะฮะเอาไปวางได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ